สวัสดีครับ วันที่ 18 นะครับ ก็ยังคงคอนเซปต์นะ คืออย่างที่บอกนะครับ เรามาทบทวนกันนะ Challenge นี้มาเพื่อทบทวน basic พื้นฐานความเข้าใจหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ได้เลือกข้อยากมากนะครับ สบาย ๆ นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับช่องทาง YouTube นะครับ เนื่องจากเรายังไม่มี แถบ Community นะครับ จึงจะขอทำ100 Day Challenge ลงเป็นในลักษณะแบบคลิปแบบนี้ไปก่อนนะครับน้องๆสามารถหยุดคลิปแล้วก็ทำไปได้เลยนะครับ มีเฉลยข้างหลังนะฮะ ตอนนี้ 100 Day Challenge นะครับ อัพขึ้น 3 ช่องทางเลยนะครับ ทั้งทาง Facebook YouTube และ Twitter นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝาก Retweet กด Subscribe กดกระดิ่ง กดทุกอย่างที่ขวางหน้าจะได้มาทำฟิสิกส์กันเพื่อเตรียมสอบกันนะครับ